ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้ก็เปิดด้วยรถยนต์ที่หลายๆคนรอคอยกัน Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ตัว All Wheel Drive นะครับก็ค่าตัวเขา หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถไฟฟ้าที่เอาจริงแล้วเนี่ยที่รีวิวไปเนาะไม่ได้โดดเด่นเรื่องของโอ้โหออปชั่นว้าวอะไรขนาดนั้นแต่เขาคือ Toyota เขาคือรถที่ช่วงล่างดีคันหนึ่งพูดแบบนี้เลย ย้อนกลับดูได้ทั้งรีวิวเจาะลึกในรูปแบบใหม่แล้วก็ พี โอ วี กลางวันนะครับที่ลองจัดเต็มกันไปแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยคือรีวิวตอนกลางคืน พี โอ วี Night นะครับจะได้รู้กันว่าไอ้ไฟหน้าเปิดปิดปรับสูงอัตโนมัติเนี่ยนะมันสว่างเพียงพอไหมมันความเข้มข้น cut off ต่างๆโอเคไหมภายในเป็นอย่างไร ก่อนจะพูดเยอะไปกว่านี้ขออนุญาตสตาร์ทรถทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมบอกเลยว่าปรับตัวไม่ต้องเยอะคุณยังคงใช้รถไฟฟ้าได้ในรูปแบบเหมือนคุณใช้รถน้ำมันอะเวลาขึ้นมาเสร็จปุ๊บต้องเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ททุกอย่างถึงจะเริ่ม active ได้เช่นแบบนี้นะอันนี้คือในรถที่ยังไม่ได้สตาร์ทอะไรนะครับปุ่มสตาร์ทจะอยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟดูก่อนปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านในฝั่งซ้ายตรงนี้ข้างๆจอก็ดีอยู่ในตำแหน่งที่ซ่อนดีนะครับอ่ะปิดไฟ ดูนะสตาร์ทแล้วหน้าจอกลางสิบสี่นิ้วจอคนขับเจ็ดนิ้วกับไฟหน้าจะ active แบบไหนบ้างไปสาม สอง หนึ่ง นี่ไง ไฟหน้าเขามีเช็ค active อยู่นะว่ามันขึ้นลงได้ปกติหรือเปล่าจอคนขับก็เป็นล็อกลอยตัวแบบนี้อยู่ใน position ที่ผมว่ากำลังดีและจอตรงกลาง Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้สิบสี่นิ้วนะครับตัวท็อปเนี่ยจะได้ลำโพง เจ บี แอล เก้า ตำแหน่งด้วยแล้วก็กลางคืนเนี่ยเอาจริงลูกเล่นไม่ได้เยอะ Ambient Light ไม่ได้ฉูดฉาดอะไรนะครับมีแค่เส้นตรงกลางเนี่ยตัดผ่านเป็นสีขาวกับการเรืองแสงจากหน้าจอการเรืองแสงจากพวกปุ่มเกียร์ต่างๆที่อยู่ตรงนี้แล้วก็บริเวณพื้นบริเวณแผงประตูนี่แบบนี้เลยกับ layout ของตัวพวงมาลัยนะครับเนี่ยมือจับก็เป็นสีขาวที่วางแก้วเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ตรงพื้นที่ขาอะไรแบบเนี้ยคือไม่ได้รบกวนสายตาจนเกินไปเปิดไฟดูหนึ่งดวงนะก็จะประมาณนี้ ผมถือว่ามินิมอลดีนะ ส่วนภายนอกเนี่ยเป็นยังไงเราพาลงไปดูก่อน นี่ลงไปดูในรูปแบบที่ ยังไม่ได้นี่นะยังไม่ได้เปิดไฟฉุกเฉินนะแต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดสตาร์ทรถแล้วเราเอากุญแจลงมาด้วยเนี่ยการแจ้งเตือนก็จะเป็นสไตล์โตโยต้าในยุคใหม่เสียงแบบนี้ เห็นไหม เสียงไม่ได้รบกวนอะไรมากนะครับดีไซน์ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือหน้า hammerhead แบบนี้ นะครับตรงนี้คือไฟเลี้ยว นะขอบด้านนอกตรงกลางจะติดตลอดเวลาก็สวยงามอีกแบบหนึ่งแล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดปรับสูงอัตโนมัติเดี๋ยวพาไปลองให้ดูว่าใช้งานจริงเป็นไงนี่คือด้านหน้าตรงนะครับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ถ้าเกิดคุณเห็นด้านหลังเนี่ยขับตามออกมาแบบเนี้ยจงรู้ไว้เลยว่าคือ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ลำแสงของไฟหน้าผมว่าค่อนข้างเข้มข้นนะดูดิเนี่ยเห็นเป็นเส้นเลย นะครับก็ด้านหน้า Hammerhead ตามสไตล์แบบนี้เส้นสายด้านข้างค่อนข้างชัดเนี่ย เป็น เอส ยู วี ที่หลังคาไม่ได้สูงอะไรมากแต่ Wheelbase ยาวนั่งเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยสบายใช้ได้เลยไฟท้ายเป็น แอล อี ดี บาร์ยาวเหมือนกันนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยสองเส้นแล้วก็มาจรดด้านบน ติดตลอดเวลาไฟสองป้ายเป็นสีขาว นะครับและคันนี้มีไฟตัดหมอกหลังฝั่งขวาหนึ่งดวงเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะพาทัวร์รอบคันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดระบบไฟให้ดู นี่เปิดไฟฉุกเฉินนะกับไฟตัดหมอกหลัง ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ ไฟตัดหมอกหลัง คันนี้เป็นรถญี่ปุ่นที่ ก้านไฟเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายนะเหมือนรถยุโรป กระจกมองข้างไฟเลี้ยวจะกระพริบแบบนี้เลย นะครับขอบด้านข้างนิดนึงนี่แล้วก็นี่คือไฟหน้า นะครับกับตัวไฟเลี้ยวต่างๆจะกระพริบทำงานแบบนี้ นี่นะครับ โอเคเลยส่วนด้านท้ายนี่ดูกันหน่อยดิ แอล อี ดี Light Guiding เดิมนะครับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี โคมเป็น Clear Lens แบบนี้ นะครับด้านหลังตรงประมาณนี้แล้วก็กลางคืนเนี่ยคุณจะเห็นชัดเลยคือไฟตัดหมอกอยู่ในระยะตรงเนี้ย แยงตาใช้ได้นะอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียว นะเพราะฉะนั้นเปิดเมื่อจำเป็นเวลาหมอกลงหนาจัดอะไรก็ตามนะครับขับตอนกลางคืนไม่ควรเปิดมันจะรบกวนสายตาคันด้านหลังมากนี่สังเกตไหมนี่แบบเนี้ย ขับตามนานๆเนี่ยนะฮะบอกเลยว่าตาเนี่ยวิ้งได้เลยตาเป็นพร่าได้เลยไม่ดีไม่ดีนะครับคอยเช็คแล้วกันว่าเวลาคุณขับรถอะไรก็ตามไม่ใช่แค่ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ หรอกทุกคันไม่ควรเปิดไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลัง นะถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่างขับคันเนี้ย คุณก็เช็คหน่อยนะครับว่ามันมีสัญลักษณ์แบบนี้หรือเปล่าหรือจริงๆมันเป็นสัญลักษณ์สากลอยู่แล้วอะทุกคันทุกแบรนด์จะเป็นแบบนี้นะแบบนี้คือตัดหมอกหลังอีกแบบคือตัดหมอกหน้านะครับอ่ะโอเค ทีนี้เราไปลองขับดีกว่าว่ากลางคืนไฟหน้ามันเป็นยังไงเนี่ยไฟหน้าเป็นแบบนี้นะครับเปิดไฟสูง ปิด เปิดปิดนะฮะก่อนไปลองขับกันนะฝาก partner พี่ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านไว้ด้วยนะกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวฟิล์มไฮคู เอส ไอ เอ หรือแม้กระทั่งปั๊มน้ำมัน พี ที นะครับก็ไปชมสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีแล้วก็เราไปลองขับกันดีกว่านะครับปะลุยก่อนไปชมกันนะครับเราฝาก partner นะฮะหลักๆของช่องไว้หน่อยละกันนะไม่มีสามท่านนี้ก็เรียกได้ว่า Cokey P เนี่ยก็ไม่ได้โอ้โหอยู่มายาวขนาดนี้นะครับขั้นแรกเลยนะฟิล์มไฮคูสนใจฟิล์มติดรถยนต์ต้องไฮคูแล้วก็ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลแล้วก็ปั๊มน้ำมัน พี ที นะครับหรือในกลุ่มของพันไทยทานกาแฟบ่อยๆก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ไปดู try in กันหน่อยและเดี๋ยวเราไปเจอนะครับในมุม พี โอ วี กันเลยครับ
ทุกสัญญาณต้องไม่ติดขัดเพราะทุกวินาทีของผมสำคัญ ฟิล์มติดรถยนต์ Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สัญญาณดีไม่มีหลง เปิดรับทุกสัญญาณดิจิตอลต้อง Super Hi-Kool
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
เปลี่ยนมุมกล้องเรียบร้อย เราไปลองขับกันดีกว่านะครับ ก็เรื่องของอัตราการกินไฟเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยก็ทำไว้ได้ดีนะครับ ไฟหนึ่งกิโลวัตต์ผมวิ่งได้ประมาณ เจ็ด กิโลกว่าๆเลยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ เพราะว่าผมก็มีศูนย์ถึงร้อยด้วยนะครับ แต่กลางคืนเนี่ยเดี๋ยวขับชิวๆ reset ด้วยแล้วกันนะครับ กด reset ก่อนนะ สาม สอง โอเค ป่ะ เดี๋ยวขับออกตรงเนี้ยนะครับ เราจะไปแบบมืดๆก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าบรรยากาศกลางคืนมันเป็นยังไงดูนะ ชิวๆแบบนี้นี่คือเรายังไม่ได้เปิดไฟภายในเลยนะ มันก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้สำหรับตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ หรือ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ จุดที่ผมชอบมากๆ คือน้ำหนักพวงมาลัยอัตราทดต่างๆ ช่วงล่าง เฮ้ยเขาทำได้ดีนะ ด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าบางทีมันต้องแบกแบตเตอรี่เนี่ยมันหลายร้อยโลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการปรับจูนเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนจูนรถน้ำมัน แล้วก็เรื่องของอ่าการ weight balance ต่างๆเนี่ยคันนี้ก็ทำได้ดี เพราะว่าเวลาเบรกหนักหรือกดคันเร่งเต็มเนี่ยนะฮะอาการที่แบบหน้าทิ่มหรือหน้าเชิดเลยแบบเนี้ยก็น้อย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ขับแล้วค่อนข้างมั่นใจแม้ว่ามันจะไม่ได้ว้าวเรื่องของอ่าภายในไม่มีเบาะนวด ไม่มีตู้เย็น ไม่มี ambient light หลากหลายเฉดสีหรืออะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งการชาร์จ ดี ซี ก็น้อยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ในราคาแบบล้านหกแบบเนี้ยในขณะที่พี่จีนเนี่ยเขาสามารถแบบ สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อย กว่าได้แล้ว นะครับก็ใช้ระยะเวลาน้อยกว่าเนอะรับไฟ ดี ซี เต็มๆแต่เนี่ยได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ตัวเลขแรงม้าแรงบิดก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับสามร้อยกว่าแรงม้าในงบประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดหก ล้านเนี่ยผมว่าถ้าเกิดอยากได้แรงรถพี่จีนเขาก็ได้แบบห้าร้อยหกร้อยม้านะครับก็แต่สิ่งที่คุณจะได้อะ ผมมองว่ามันเป็นรถที่ไม่ต้องปรับตัวเยอะแล้วก็ขับดีต้องพูดอย่างนี้แล้วกันว่าช่วงล่างพวงมาลัยเนี่ย แทบไม่ได้ต่างอะไรกับการขับแบบรถรถ ไอ ซี อี เลยเป็นรถ ไอ ซี อี ที่แรงแค่นั้นเลยแล้วผมว่ามันเป็นรถที่ feel เหมือนเป็น Toyota ที่ next gen อีกแบบหนึ่งอะคือความนุ่มการเก็บเสียง material ต่างๆมันดีมากและคันนี้ made in Japan นะนะ นะฮะก็ลองดูแล้วกันมีทั้งข้อดีและข้อสังเกตที่อยากจะแชร์นะแล้วก็ความสบายใจอีกอย่างหนึ่งรวมไปถึงเรื่องของประกันภัยที่ต้องพูดตรงๆว่าพอเป็น Toyota แล้วเนี่ยค่ายประกันเขาว่าคิด เบี้ยถูกไง ปีหนึ่งตกอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน ไม่เกินนี้เองนะครับซึ่งมันถูกมากนะกับรถไฟฟ้าราคาแบบเกือบสองล้านแบบเนี้ย นะฮะแต่มันก็ยังสูงกว่าความเป็นรถน้ำมันแหละนะครับอ่ะโอเค ออกมาเปิดไฟหนึ่งดวง นะครับนี่คือ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับขับออกมาความเร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเปลี่ยนเลยไปทางขวาสาม สอง หนึ่ง เนี่ยดูดิ เห็นป่ะ dynamic พวงมาลัยช่วงล่างเนี่ยขับขึ้นมาแปดสิบแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ได้มีอาการหวิวหรืออะไรเลยนะหลายๆครั้งพอขับรถไฟฟ้าเนี่ยด้วยความที่มัน sensitive มากกดคันเร่งเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ย กดคันเร่งเสร็จปุ๊บหน้าเชิดหน้าเชิดใช่ไหมแป๊บเดียวผมมึนหัว แต่เนี่ยพูดตรงๆว่าขับเบรกขับเบรกขับเบรกอาการเนี่ยไม่ออกเลยเพราะผมรู้สึกว่าเรื่องของตัว dynamic การขับเนี่ยเขาเซตมาค่อนข้างลงตัวใช้ได้ ช่วงล่างไม่ได้นุ่มย้วยจนเกินไป ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับอยู่ในระยะที่แบบว่าเออมันคือช่วงล่างที่ firm แน่นและมีความนุ่ม อย่างที่บอกไปตอนที่ POV กลางวันนะฮะว่าถ้าเกิดคุณใช้ ซี อาร์ วี อี เอช อี วี อยู่อะเหมือนผมใช้ตัว อาร์ เอส เนอะถ้าเทียบกันเนี่ยอันเนี้ยช่วงล่างจะมีความแน่นมีความ firm กับ ซี อาร์ วี ประมาณมากกว่านะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ซี อาร์ วี จะมีความย้วยกว่านี้หน่อยหนึ่งอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความกระชับมีความเก็บตัวที่ค่อนข้างดีกว่า สนุกกว่า น้ำหนักพวงมาลัยก็ทดได้ค่อนข้างดีกว่า ก็แตกต่างกันเนอะนั่นคือรถไฮบริดนี่คือรถไฟฟ้านะครับอ่ะออกขวาไป เปลี่ยนเป็นทางขวานะใช้พวงมาลัยน้อยขวาสามสองหนึ่งแบบนี้นะครับเห็นว่าชิวๆเลย นะแล้วก็นี่เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ดูหนึ่งทีว่าตอนกลับรถแบบเนี้ยผมใช้พวงมาลัยเยอะไหม จะได้รู้ว่า dynamic ต่างๆมันเป็นยังไงเนี่ยดูนะ ผมจะลองเลี้ยวขวาไปนะ ดูการโยนตัวไปสาม สอง หนึ่งเนี่ยดูดิ เนี่ย มาขวา ซ้ายขวาเห็นป่ะแล้วไฟสูงอัตโนมัติเราติดเลยซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นป่ะ คือทำได้ค่อนข้างดีอ่ะ แล้วเราไม่รู้สึกว่ามันหวิวอ่ะหรือว่าน่ากลัว นะฮะ โอเคเนี่ยออกไปก็ชิวๆ การเก็บตัวอาการต่างๆอาการโคลงอาการอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันน้อยมาก ในความเป็นรถไฟฟ้าเนาะ นะคือเมื่อเทียบกันกับหลายๆค่ายไม่ใช่ว่าค่ายจีนไม่มีรถที่ช่วงล่างโอเคนะก็มีหลายค่ายเหมือนกันนะครับอย่างราคาใกล้ๆกันเนี่ยพวก XPeng จี ซิก เนี่ยผมก็ว่าเป็นรถไฟฟ้าจีนที่ช่วงล่างลงตัวนะมีความ firm มีความกระชับแต่ขับความเร็วต่ำมันมีความดีดดิ้นเหมือนเราโดนตบตูดขึ้นมาหน่อยๆนึงนะครับ เอ็ม จี เอ็ม ซิก ถ้าเป็นตัวช่วงล่างถุงลมผมว่ามันจะมีความนุ่มๆยุบๆหน่อยนึงตามสไตล์ถุงลมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวช่วงล่างไม่ใช่ถุงลมเนี่ย feel มันก็จะมีความคล้ายๆแบบเนี้ยขับดีเหมือนกัน นะฮะ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ นะฮะได้เรื่องความหรูประตูไฟฟ้า Ambient Light เยอะแยะเทคโนโลยีจัดจัดเต็มชาร์จ ดี ซี เร็วแรงม้าเยอะอะไรแบบนี้แต่ เซเว่น เอ็กซ์ เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่มีความนุ่มความยวบเยอะที่สุด เท่าที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้มีความนุ่มมีความดึงหน่อยนึงนะฮะแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบและการจริตไม่เหมือนกันนะครับแต่แค่บอกว่า dynamic การขับเนี่ยที่ผมชอบนะเพราะพื้นฐานผมชอบรถที่ช่วงล่างแน่นๆ firm ๆอยู่แล้วซึ่งคันนี้ทำได้ดีไม่ได้ firm จ๋าแล้วก็ไม่ได้นุ่มย้วยนะครับขึ้นสะพานตรงนี้ไป ฟึบ ลงสะพานสาม สอง หนึ่ง ฟึบ นี่ ดูดิ เนี่ย เห็นป่ะมันมีความกระชับมันมีความนิ่งลงคอสะพานหนักๆความเร็วสักร้อยหนึ่งก็ไม่ได้มีความแบบ ลงมาแล้วดึงดึงไม่นะดึงหยุดอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยผมว่าการเก็บตัวต่างๆใช้ได้เลยเนี่ย ขับอยู่ที่ความเร็วประมาณร้อยตลอดเลยเนี่ยผมเร่งขึ้นไป ดูการไต่ขึ้นไปนะ เนี่ยเข้ารถไฟฟ้านะฮะแป๊บเดียวร้อยยี่เดี๋ยวเราจะไปลองระบบไฟกันหน่อยนะครับว่าเป็นไงปิดไฟทั้งหมด นะฮะเนี่ยลงโค้งที่ความเร็วสักประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะไป เนี่ยเห็นป่ะ อาการโยนตัวก็ไม่เยอะ นะผมเบรกหน่อยนึงผมจะลงซ้ายแล้ว ลงซ้ายไปนี่ โอเค ดูนะ ดูซิว่าไฟสูงอัตโนมัติเป็นยังไง ตรงเนี้ยที่มืดๆหน่อยนึงติดไหมติดไหม ผมเปิดฟังก์ชันไฟสูงอัตโนมัติไว้แล้วนะ ไป นี่ โอเค พอดีตรงนี้มีไฟ ไอคอนแจ้งเตือนว่าไฟสูงอัตโนมัติติดอะติดแล้วแต่แค่ตอนเนี้ยไฟสูงเขายังไม่ได้ปรับแบบปึ้งขึ้นมาขนาดนั้นนะมันจะมีจังหวะที่ถ้ามืดสุดๆมันถึงจะตึ้งขึ้นมาเดี๋ยวดูนะ กลับรถหนึ่งรอบ ที่ประจำของเราแต่ cut off ของไฟเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคนะความสว่างความคมอะไรเงี้ย เออคือเป็นไฟหน้าที่ไม่ต้องจูนอะไรแล้วคุณดูดิเนี่ยรถคันนี้ติดฟิล์มด้วย นะเพราะฉะนั้นผมถือว่าโอเคนะและนี่คือการตีคืนเห็นป่ะกลับรถพวงมาลัยก็ตีคืน smooth ไม่มีอาการติดขัดไม่มียึกยักยึกยักนี่ไฟสูงติดแล้ว สองป้ายเห็นไหม นี่คือไฟสูงติด โอเคนะไฟสูงติดเร็ว ผมรู้สึกว่าไฟหน้าคันเนี้ยอัตโนมัติอะหรือไฟสูงอะทำงานได้เร็วดีเนี่ยดูไฟหน้าเขา แต่คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกหน้านะมีแค่ตัดหมอกหลังฝั่งขวาตำแหน่งเดียว นะเนี่ยส่องไฟของเราไฟสูงสาม สอง หนึ่งปุ๊บ เห็นปะติดอยู่ คือถ้าเกิดเราไม่เปิดไฟสูงเนี่ยไฟ มันไม่ส่องป้ายแบบนี้หรอก ป้ายเนี่ยเห็นปะ ส่องสว่างหมดเลย โอเค ป้าย ก็ภาพรวมไฟหน้าผมรู้สึกว่าโอเคนะ cut off ต่างๆความเข้มข้นผ่านเลยแหละอาจจะไม่ได้เป็นเส้นเหมือนพวกรถยุโรปหรือเทคโนโลยีอะไรขนาดนั้นแต่ที่ชอบอ่ะคือไฟหน้าการเปิดปิดอัตโนมัติหรือแม้กระทั่งไฟสูงอัตโนมัติอ่ะทำงานได้เร็วแล้วก็ไวทันใจทันใช้ว่างพอดีไปอย่าเร่งเต็มร้อย โอ้โห โอ้โหไปขวาไป เนี่ยคือรถไฟฟ้านะครับอืมเนี่ย เข้าโค้งไปนะ โยนไปหน่อยนะ ดูซิว่าโยนตัวเยอะไหม เนี่ยคุณดูเข้าโค้งความเร็วประมาณร้อยสิบ เนี่ย ไปถึงร้อยยี่เกือบร้อยสาม เติมความเร็วได้ด้วย ขึ้นคอตรงนี้ลงสาม สอง หนึ่งฟึบ อ่ะเข้าโค้งเล็กๆตรงนี้นะครับความเร็วประมาณร้อยยี่นะฮะไปสาม สอง หนึ่ง มา ดู dynamic เขาดิ และนิ่งมากนะครับเปลี่ยนเลยไปทางซ้ายเบาๆสาม สอง หนึ่ง แต่ถ้าเกิดหักกลับหนักๆขวาสาม สอง หนึ่ง เนี่ยคุณดูดิ กระชับไหมล่ะผมลองให้ดูเลยเห็นไหม นี่คือช่วงล่างที่ผมพูดเสมอว่าเฮ้ย บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ตัวใหม่เนี่ยช่วงล่างโคตรดีเลยอะ dynamic พวงมาลัยก็พอขับความเร็วเกินสักเก้าสิบขึ้นมาหนืดขึ้นแล้วแล้วพอเป็นความเร็วต่ำเนี่ยผมรู้สึกว่าระยะฟรีมันมีแต่มันก็มีอัตราทดที่ค่อนข้างแน่นค่อนข้างกระชับเลย เปลี่ยนเลนหนักๆเมื่อกี้ไม่มีอาการโยนไม่มีอาการย้วยไม่มีอาการ body roll เลยนะไปชิบชับชิบชับเลยนะครับผมถึงบอกว่าเอ้ยช่วงล่างดีจริง อันนี้ขอชื่นชมจากใจไม่ได้อวยแต่อย่างใดอยากรู้ไปที่โชว์รูมโตโยต้าไปลองขับดูก็ได้นะครับอันนี้คือผมท้าเลย นะไม่ใช่ว่าโอ้พี่โค้กอวยโตโยต้าไปลองดูนะมันก็มีทั้งข้อดีข้อสังเกตแหละเนี่ยขับสนุกพวงมาลัยลงตัวอัตราเร่งก็ไม่แรงหรอกแต่มันก็เพียงพอในความเป็นรถไฟฟ้าแต่ที่เหลือนะมันคือสิ่งที่แบบพูดตรงๆว่ามันอาจจะสู้ค่ายจีนไม่ได้อะการรับ ดี ซี ไฟภายในไม่ได้ฟุ้งฟิ้งไม่ได้มีตู้เย็นไม่ได้มีเบาะเบาะนวดนะครับปล่อย วี ทู แอล ก็ไม่ได้อะไรแบบนี้นะฮะแต่มันก็แลกมากับแบบนี้คุณลองถ่วงน้ำหนักดูแล้วกันว่าคุณจะซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยอยากใช้ฟังก์ชันไหนถ้าอยากใช้ฟังก์ชันพวกนั้นเนี่ยคุณอาจจะข้าม บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบใช้สบายใจโตโยต้าขับดีลูกเล่นไม่ได้แพรวๆเลยแต่ก็มีมาให้นิดนึงอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวลองใช้ Safety Sense ที่เขาบอกว่าฉลาดที่สุดของ Toyota ณตอนนี้ให้ดูแล้วกันในไทยนะเพราะตอนเนี้ย บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ อันดับหนึ่งนะครับลำดับที่สองคือ Travo นะครับที่เขาบอกว่ามันเป็นเฟิร์มแวร์ที่มันฉลาดเกือบที่สุดแล้วอะคือ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ อ่ะลอง Adaptive Cruise Control หน่อยขับขับอยู่แบบนี้นะพวงมาลัยตรงเนี้ยกดรูปรถและมาตรวัดปั๊บล็อกเลยกดตอนแปดสิบเก้าล็อกแปดสิบเก้านี่เจอกระบะคันข้างหน้าเขาชะลอให้เห็นปะก็เบรกไม่ได้หัวทิ่มอะไรนะแต่เราออกไปตาม Vios นะครับก็ประมาณนี้ แต่ผมกดตอนแปดสิบเก้าไงผมกดบวกก็ได้กดบวกก็เก้าสิบกดค้าง เก้าสิบห้า ร้อย ร้อยห้า ร้อยสิบ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่ระยะห่างเซตได้สี่ระดับไกลกลางใกล้กดที่เป็นรูปรถและเส้นปะ ผมเซตไว้ใกล้สุดตอนเนี้ยขับตาม Vios แล้ว แล้วก็ข้างๆปุ่มตรงนี้ที่เป็นรูปรถและเส้นปะปะถ้าเกิดกดเปิดฟังก์ชันแล้วเส้นถนนชัดเนี่ย หน้าจอจะขึ้นเป็น เส้นถนนสีเขียวพร้อมกับพวงมาลัยกับมือจับสีเขียวนี่คือรถ Centering ให้แหละนะครับคุณดูนะออกขวา ซ้าย ขวา เฮ้ยเนียนอยู่นะเห็นว่าระบบต่างๆเห็นว่าเนี่ย เนี่ยกลางวันผมลองให้แล้วเลี้ยวโค้งได้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างเนียนเลยเนี่ยและดีอย่างหนึ่งเลยคือระบบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเหมือนแบบรถจากค่ายจีนหลายๆรุ่นนะที่เปิดระบบพวก lane centering หรือว่า lane keeping แล้วอ่ะ พอเราไปขืนพวงมาลัยระบบตัดเลยไม่นะอันเนี้ยคือเราขืนใช่ปะมันก็ดึงกลับมาให้แล้วผมเปิด Adaptive Cruise นะผมไม่ได้เบรกเองนะดูนะเขาจะเบรกเนียนไหมข้างหน้าไฟแดงพอดีนะครับดูนะ Vios เบรกแล้วเราชะลอแล้ว ผมเริ่มชะลอแล้วนี่นี่นี่เริ่มชะลอแล้วอันเนี้ย Adaptive Cruise Control All Speed ด้วย Stop and Go ด้วยแต่ปล่อยมือนานๆเขายังแจ้งเตือนอยู่ว่าจับพวงมาลัยไว้นะอะไรแบบนี้นี่ ก็เร่งตามให้เห็นปะ ใช้ได้เห็นปะคือระบบค่อนข้างใช้ได้เลยในการแบบเปิดใช้งานแต่ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมว่าระบบพวกเนี้ยนะเปิดไว้แล้วคุณก็ขับเองปกติทั่วไปแบบเนี้ย มันจะมีประโยชน์มากถ้าเกิดคุณขับอยู่แล้วสมมติแบบคุณเผลอหันไปดูซ้ายดูขวาแล้วรถมันเฉไปเฉมามันจะดึงกลับอย่างเงี้ยดูนะสมมติว่าขับขับอยู่แล้วเปิดฟังก์ชันอยู่เฮ้ย อ่านป้ายโฆษณา ฟ้าบรถออกขวาเฮ้ยเอ้ยดึงกลับไปแล้วอะไรแบบเนี้ยเนี่ย มันเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเปิดเสร็จปุ๊บปล่อยมือนั่งกินข้าวไม่ใช่นะครับมันคือระบบที่มาช่วยเขาเรียกว่าผ่อนผ่อนคลายความตึงเครียดในการขับแค่นั้นเองมันไม่ได้เป็นระบบขับอัตโนมัติขนาดนั้นมันก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดได้เลยอะนะเพราะฉะนั้นขับด้วยตัวเองดีกว่า นะครับ เฮ้ยประทับใจนะขับตอนกลางคืนเนี่ยก็คือเป็นรถที่ลงตัวใช้ได้เลย นะไฟน่งไฟหน้าไฟภายในแต่ผมติดอย่างหนึ่งอะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคันเนี้ย ambient light มันสามารถเปลี่ยนสีได้สักหน่อยหนึ่งอะ สักสิบหกสีก็ยังดีนะในมุมผมอะอันนี้ไม่มีเลยมีแค่เส้น standard ดาดสีขาวแบบเนี้ย นะครับแต่ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะแชร์นะครับอ่ะ <coughs> แล้วก็ภาพรวมอยากไปดูรีวิวเจาะลึกกับทดลองขับแบบจัดเต็มผมมีศูนย์ถึงร้อยผมมีการขับเร็วเร็วกว่านี้ด้วยย้อนกลับไปดูได้คลิปเนี่ยเรามาเอาบรรยากาศว่าขับกลางคืนเนี่ยมันจะประมาณนี้เห็นปะก็มินิมอลดีนะไม่ได้มีอะไรเยอะแล้วก็ไฟหน้าถามว่าชัดไหมก็โอเคนะไม่ต้องไปปรับ โคไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วผมว่ามันสว่างเพียงพอนะรวมไปถึงเรื่องของพวกอ่าบรรยากาศกลางคืนต่างๆผมว่าก็โอเค นะฮะเป็นรถที่ไม่ได้ตะโกนความเป็นรถไฟฟ้าจ๋าไม่ได้ตะโกนความเป็นแบบโอ้นี่ค่าคือรถที่มีลูกเล่นเยอะอะไรขนาดนั้นแต่เป็นรถที่สบายใจเมื่อคุณใช้อะช่วงล่างดีพวงมาลัยดีอาการโยนตัวน้อยนะครับและเขาคือโตโยต้าเนี่ยศูนย์บริการสี่ร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศอ่ะ นะครับเขาสามารถ service คันนี้ได้แล้วด้วยผมไป after sale ของเขามาหลายที่ก็เริ่มมีแผนกที่เป็นแบบ high tech product อะไรแบบนั้นแล้วอ่ะก็คือไว้ตรวจจับพวก บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยแหละนะครับและอนาคตเดี๋ยวก็จะมีรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับถ้าเกิดชื่นชอบการทดลองขับแบบนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P เป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะมีรุ่นอื่นๆเอามารีวิวเอามาลองขับกลางคืนเนี่ยรุ่นอะไรฝากติดตามไว้ด้วยถ้าเกิดอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษลองมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ วู้เฮ้ยลืมเลยก่อนปิดคลิป แม่ลืมได้ไง Blind Spot นี่ดูนะ ติดไหมติดไหม Blind Spot เมื่อกี้น่าจะพอเห็นบ้างนะเพราะว่า ก็มีรถที่ผมแซงหรือมีรถที่เขากำลังจะแซงผมก็เยอะเนี่ยเดี๋ยวคุณดูฝั่งซ้ายนะ นี่ Blind Spot ป่ะ Blind Spot โอเคมากนะการเรืองแสงการส่องสว่างต่างๆผมถือว่าผ่านเลยเนี่ย นะ โอเคเดี๋ยว ลองไปฝั่งซ้ายให้ ฝั่งขวาติดบ้างแหมกำลังจะปิดคลิปเลยนึกขึ้นได้พอมองกระจกมองข้างนะครับเนี่ยดู Blind Spot นะสว่างเพียงพอในการใช้ โอเคนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ